วันนี้นะคะ วันนี้มินิก็จะพาไปเก็บผักข้างทางเพราะว่าคุณพาไม่ถูกหวยนะคะ
เศร้าใจ
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่
นั่นน่ะ
ต้นหญ้าอะไรไม่รู้
ทำไมมันเหมือนข้าวโพดอ่ะ
อ่ะ ไม่ มันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกัน มันก็คล้ายๆกัน
นั่นหรอ มันเป็นต้นหญ้าเองเหรอ
อืม
สวยนะเนี่ยเขามาปลูกที่บ้านน่ะ เป็น
รกเนี่ย
เออ ก็ต้องปลูกต้นเดียว แล้ววันนี้เราจะมาเก็บผักอะไร
ไปดูนี่
อ๋อ
นี่แหละมีหมดเลยผัก เนี่ยผักกระถิน
เฮ้ยมายาลา
เนี่ยผักกระถินเยอะเลยเนี่ย
มายาลา
เราจะไปเก็บผักสะเดา
ผักสะเดา เดา ว้าว นั่นนะคะก็ ต่อไป จะถึงแล้วนะคะ
เนี่ย
เมื่อกี้ตัวอะไร อ๋อไม่มีหรอก
นกเมื่อกี้นก
หรอ
อืม นกคุ้มเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่บินหรอปะ
มันบินได้อยู่ แต่มันเป็นนกที่ชอบวิ่งไปตามพื้นดิน
อ๋อ มันก็บินเหมือนนกใช่ไหมอุ๊ย
อืม นี่ไง เอาเจอแล้ว ตากล้องยากจน หาเก็บผักข้างทางไป กินกับแจ่ว
อือหือ
เดินมา ตามมานะพี่
ตา ติงตาติง ไป เอา
นี่ผลไม้
เฮ้ยคุณหักเลยเหรอ
จะหักไว้ไป ไล่หมาจะมามันจะไปไล่กัดเรา
นี่
สวยมาก
มา แล้วก็ อือหือ
ถือไว้นะ
โอเค โอ้โห
เราต้องหักลงมันจะได้
นี่นะคะพอใส่กระโปรงนะคะ
มันจะได้ เกิดยอดใหม่ขึ้นมา
อ๋อไม้
มันเหนียวมากเลย ไม่ได้
โอ้ อืม อือหือ มาเป็นหมอนวด คอยสลัง เฮ้ยคุณจะมาทำอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนป่าเหรอ
เห็นไหมหมามันเห่าเรานะ
เฮ้ย
เห็นไหม
เห็นแล้ว โอเค
เราถือไปเราไม่ได้ทำอะไรมันหรอกแต่ว่ามันก็จะกลัว
เอ่อแล้วคุณคิดว่า คุณจะกินแล้วคุณจะทำอะไรในวันนี้
เอาไป เอาไปลวก
เอาไปลวกกินกับอะไรน้ำจิ้ม
กินกับ
ใช่ดิแจว น้ำพริก หรืออะไรเออ
ใช่
น้ำพริก
อ่ะ
มา
อ่ะมาถือให้ไปของป้า
โอ้
เอาไปไว้
ได้มา
ใช่
เอ้ยสวยเลยนะป๊าป๊า
อืม
นี
สวยมากเลยนะ
่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พอคุณพอคุณมา ป๊าป๊าจะเป็นทาสาน
อืม
หมา ชุบเล่เฮ้ย เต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 
ถอยไปดิ
ปุ้ย เฮ้ยเล่ฮู ตืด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 
เป็นบ้าใช่ไหมไม่ถูกหวย เอาไหม
ตืด ตืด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 
หนูถอยไปสิมันจะโดนหนู
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามฟ้าจับ ตืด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 ไป เราก็จะเดินตรงไปใช่ไหมแล้วก็อ้อม
ไปละ
บายบายหน่อย บายบายหน่อย
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้เลย
เย่